สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องพี่ๆครับผม สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปเที่ยวที่อำเภอสังคม สังคม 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 วันนี้ไปค้างคืนสักหนึ่งคืนหนึ่งคืนนะครับหนึ่งคืนเนาะ โอเค เดี๋ยวรอน้องๆมาก่อนอีกสองคน อีกสองคนเพื่อเราจะไปแบบเช้าแบบ เช้าแบบไม่มีตังค์เช้าแบบจนๆเดี๋ยวรอน้องมาก่อนเนาะเดี๋ยวไปเดี๋ยวเราจะไปสังคมกันเข้าใจปะเข้าใจปะ ฮะ <laughs> ขึ้นบ้านเลย ดูและนี่ดูนะครับ ดูดูคนมาสายนะครับ What? What the fuck? โอ้
แม่คู่อะ ว้าคนอีหยังสมงามครับ
ไปกันเลย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเงาว่ะ อี มาที่ยาได้ไหม
ก็น่าจะอีสวัสดีค่ะทุกคนดูจ้ะ
อเล็กซานดราที่เป็นนางนางเอก หนังเรื่องที่เล่นกับวิยา
ดูอีแล้วแม่นแล้ว คืนมา
มามามา
นี่บอกเวลาเวลาเขาก็สิมักเอา
โอ้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังกินข้าวป่ะ
ไปใจ โอ้บ่เห็น มันได้บังเว้ย
ถึงแล้ว
สวยจัง
ยายแต่
คิดว่าจะเป็นทางเข้าแบบนี้นะริมโขงนะ
และนี่เราก็อยู่น้ำตกธารทิพย์นะครับ
ขออนุญาตถ่ายด้วย
บอกเลย สูงมาก คือตอนนี้เราจะขึ้นไปชั้นสอง เนาะ พอดี
อุ้ย
เราต้องมาเที่ยวก่อนเพราะว่า ที่พักเนาะที่พักที่เราไป จองกลางเต็นท์น่ะ คือ เขาให้เราเช็คอินเข้าบ่ายสอง ตอนนี้มันเพิ่ง เพิ่งจะเที่ยงเองนะครับทุกคนเที่ยงตรงด้วยซ้ำ เราก็เลยต้อง โอ้ เหนื่อยไหม เราเราก็เลยต้องมาเที่ยวก่อน โอเค โอ้ พูดอะไรหน่อยไหมคะ
เหนื่อย
เหนื่อยจริงสูงมาก โหตกผู้ที่ชื่นชอบน้ำตกนะครับคือแบบ ต้อง Amazing กับนี่เลย คือแบบ มันสวยมาก ที่รัก สวยมากว้าว ชื่นชอบไหม และนี่ก็คืออีกหนึ่งสถานที่นะครับที่สวยงามของจังหวัดหนองคายอำเภอสังคมเนาะเออนี่ก็คือน้ำตกธารทิพย์นั่นเอง เป็นจุดชมวิวที่สวยมากจริงๆครับนี่คือชั้นสองเดี๋ยวเราจะลงไปชั้นหนึ่งแล้วโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันชั้นหนึ่งเนาะไป นี่คือการซ้อมไปภูกระดึง เราต้องซ้อมก่อน ปั๊บ คือเราแยกตัวออกมาถ่ายคนเดียว ออกมาเดินคนเดียวนะครับเพราะอยากรู้ว่าทางนี้มันเป็นยังไงเฉย คือไม่ควรไปเนาะไม่ต้องไปละดีละ ไปไป โอ้ย โห มันทางไปยากนิดนึงอ่ะไม่กล้าไป กลัวกลัวสัตว์ เดี๋ยวเราไปรอแฟนสอบดีกว่าเพราะว่า ตอนบ่าย ตอนบ่ายแฟนมีสอบไอ้ปุ้มอ่ะปุ้มปุ้ยจะสอบ โอเค แล้วเราก็รอบ่ายสองเพื่อจะเพื่อที่จะไปเข้าที่พัก ที่นี่ขนาดโควิดคนก็มาเรื่อยๆนะครับ จะมีจุดบริการนักท่องเที่ยวนะครับจุดลงทะเบียนตรงนี้ เราต้องมาลงทะเบียนที่นี่ก่อนแล้วค่อยจะ ขึ้นไปได้เนาะ หูจักบ่ หูจักปลาหน่อยบ่
ไปหน่อย
หูจักปลาหน่อยหูจักปลาหน่อยบ่
พี่จักตู้น่ะ
ฮะ จะสอบกี่โมงครับ
บ่ายโมง
บ่ายโมงคิดว่าไหวไหมครับ
ไม่มา
หนังสือไม่อ่านครับ <laughs> โอเค เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะไป เราจะออกไปหากินข้าวกันเพราะว่าที่นี่ไม่มีขึ้น สอบออนไลน์ไม่ได้ ไป แล้วเรากลับมากินข้าวเนาะกินข้าวอยู่ตรงใกล้ๆตรงที่จะลงที่ตรงที่เราตรงตั้งตั้งเต็นท์นี้ โอ้ท้องฟ้างามเลยว่ะ กินเสร็จแล้ว
สอบเสร็จแล้วด้วย
ที่อดก็ได้ว่ะ เน็ตสายเนาะ
แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ เรามาถึงสวนเหนือ ใช่ไหม
ส่วนนั้นริมโขง
สวนเหนือใช่ วันนี้เราจะมาแคมป์ที่นี่นะครับ ที่เรามา เอ่อมาเช่าอยู่ก็คือเป็นเต็นท์ เต็นท์นอนคู่ ครับโทษนะครับ มา
เช็คอินค่ะ
ครับ ที่จองไว้ครับ
จองไว้ในเพจ
มีคนมาเยอะไหมครับ แต่ละวัน
วันนี้วันนี้มีอยู่ค่ะลูกค้ามาอยู่
อ๋อ อืม
เอาเป็นเต็นท์ใกล้ห้องน้ำเนาะ ติดกันสองหลัง
ได้ ได้ครับ
นั้นเป็นหนึ่งกับสองไหมคะ
โอเคไหมหนึ่งกับสองหนึ่งกับเราเอาหนึ่งเนาะ
โอ้ลืมเอามาด้วย
แล้วเราก็มาเช็คเช็คอินเข้าที่พักแล้วนะครับ คือนี่คือเต็นท์ เต็นท์สองคนนะครับ เออ
เต็นท์นี้สำหรับสองคนจะอยู่ที่ราคาที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ต่อหนึ่งคืนนะคะ
ใช่ เราได้เต็นท์เนี่ยใกล้ๆห้องน้ำก็คงก็สะดวกก็คงสะดวกมากครับ แล้วก็วิวก็คือ วิวนี่คือสวยมากเลย โอ้ มาอ้วนมา ว้าว สวยมาก มี
ดีจังคนไม่ค่อยเยอะไม่ชอบ
ที่เราดูนี่น่าจะเป็นเขาน่าจะเป็น ที่กลางเต็นท์นะครับประมาณสามโซนเนาะก็จะเป็นที่ข้างล่างนี่ที่หนึ่ง แล้วตรงนี้ ที่ของเราคือที่สองคนแล้วก็มีด้านบนอีกเป็นเต็นท์ใหญ่แล้วก็เป็นเต็นท์ใหญ่แล้วก็มีบ้าน เป็นที่พักบ้านอีกสองหลังหรือสามหลังเนาะ โดยรวมถือว่าสวยมากครับทุกคน
มาได้นะคะเพื่อนๆค่ะ
อุ้ย มาได้นะคะ
ดีเลย
ดีมากเลย เหนือสวนแห่สวนเหนือแห่ถูกแล้ว
ส่วนเนื้อ ถูกแล้ว
เป็นโลสำเภากันดีกว่า
ทุกคนค่ะมาได้นะคะ
มาได้นะคะทุกคน
ที่
มาได้นะคะทุกคน
ที่ เหนือสวน
แห่สวนเหนือ
เฮ้
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าที่พักกันนะคะ
บ๊ายบา
บีสองไปก่อน
ยไปปิดกล้องสิเอามือ
พี่ส่งไปก่อน
แล้วขอพักผ่อนก่อนนะคะ
เอามือก็ทักทาย
ก็จะสลีปนะครับผม
เพราะเขาไม่ได้สลีปมาทั้งคืน
บีสองขอ
ใช่
ขอสลีปก่อนนะคะ สลีปซันเกิง
นี่เลย นี่นะครับว้าวเขามีให้
สลีปสัตว์เกิน
สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ มีพัดลม มีพัดลมให้ มี มีปลั๊กไฟด้วยเด้อ มีปลั๊กไฟ มีผ้าห่ม เดี๋ยวเราขอพักผ่อนก่อนเนาะ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวไปซื้อของ เดี๋ยวไปซื้อของมาแคมปิ้งอะไรด้วย โอเค ไว้เจอกันตอนเย็นครับ และนี่ก็เป็นเวลา ห้าโมงตรงนะครับ ห้าโมงเย็น แล้วเราก็จะไปซื้อกับข้าว เราจะไปซื้อกับข้าวกันนะครับ เพราะว่า หาอะไรมาแคมป์ในแคมป์มาบวกบ่มีเงิน กลับมาถึงและไปตลาดกลับมาแล้ว และนี่ก็คือบรรยากาศค่ำคืนของสวนเหนือ เราขนโต๊ะเราเอาโต๊ะมาตั้งมาตั้งต่อๆกันเพราะว่าเราจะทำกับข้าวกินตรงนี้ หน้าเต็นท์เราเลย โอเค อะไรเนี่ย จะได้มีมีอะไรกินจะได้แบบ
มาครับมาครับ
ดูดูดูนะครับ
มาครับมันมีค่าเช่าไหมมึงนะเขาให้ยืมอีกเหรอเลย
จะได้อะไรมาแล้วนั่นซื้อถ่านมาไหม
ได้ถ่านแล้วก็ตะแกรง
เดี๋ยววันนี้ก็พอเนาะ วันนี้ก็จะไปพักผ่อนแหละ
ง่วงมาก กินอิ่มแล้วก็ง่วงมาก
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนเนาะ เดี๋ยว พรุ่งนี้ตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นดีกว่า วันนี้ไม่ทันพระอาทิตย์ตกหรอก เพราะว่าไป ซื้อกับข้าว เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยววันนี้ก็ไปอาบน้ำแล้วก็นอน ไปเจอกันพรุ่งนี้เนาะ บ๊ายบาย สวัสดีตอนเช้าครับ กว่าจะได้นอน นอนไปแล้วก็มีคนที่เขามาแคมป์แล้วเขาแบบมากินเหล้ามาเมาอะไรแบบนี้ก็เลยแบบ เขามากวน มาเข้าห้องน้ำเราอยู่ห้องติดห้องน้ำด้วยเขามาแล้วเขาเสียงดัง ก็เลยก็เลยนอนได้ก็ ปาไปตีห้านุ่น แสงธรรมชาติตอนเช้าสวยมากครับทุกคน โอ้ย เดี๋ยว อินเสิร์ตภาพขึ้นให้ดูเนาะ แต่ละฉากแต่ละฉาก ทริปนี้หมดเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันทริปหน้า เพราะว่าทริปหน้าจะไป ไว้เจอกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาแล้วเนาะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยเด้อ อย่าลืมกดกระ ดิ่ง ปิ้ง บ๊ายบาย